สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาอีกครั้งนะคะกับเรื่องเล่าแคมป์ไฟค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับทีมงานเดิมของเรานะคะ หนุ่มๆของเรานั่นเอง
ครับ
เพิ่มเติม
เดี๋ยว
ผม
คือ
แนะนำตัวก่อนนะจ๊ะด้านซ้ายเราเลย
พี่เจ๊กครับเจ๊กสายหลอนครับ
อ่า
<laughs> พี่เจงของเรานะคะ ก็มี channel แล้วนะทุกคนอย่าลืมไปติดตามช่องของพี่เจงนะคะ ต่อมาจ้า
สวัสดีครับจิวโคม่าครับ
จิวโคม่า
โอ้โห
น้องจิวของเราก็มี channel เหมือนกันอย่าลืมไปติดตามน้องจิวได้นะจ๊ะ
ครับ
ด้านขวามือของเราค่ะ
น้องน้อยคร
โอ้โหนี่เรียกแม่ยกมาก
ับ
<laughs> พี่น้อยของเรานะคะ ก็มี channel ของพี่น้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ใครที่อยากติดตามผลงานของพี่ๆนะคะ น้องๆของเรานะคะ สามารถไปติดตามได้ตามช่องทางด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้นะคะน้องอิ๋มก็จะขอเริ่มเรื่องราวที่ค้างไว้กับเทปที่ EP ที่แล้วเนาะพี่น้อยจะเล่าเรื่องนางไม้ใช่ไหมจ๊ะที่บ้าน
ครับ
ครับผม
มันยังไงมันยังไง
นางไม้หรือแม่หรือเขาเรียกอะไรล่ะ
แม่นางไม้คนสวย
แม่นางไม้คน
เอาแม่นางไม้คน
แม่นางไม้คนสวย
สวย
สวย
ซึ่งอยู่ที่บ้านพี่น้อย
แรกๆครับ ใช่ครับ
เป็นหลังที่เราจะไปเลือกซื้อกับน้องอิ่มครั้งแรกเลย เราไม่มีใครเขาทำกันนะคือไปดูบ้านกลางคืนกันเพื่อไปสื่อว่าบ้านหลังเนี้ยที่เราจะซื้อเนี่ยมีผีไหม
อืม
เดินไปเรื่องขอยามขอโทษขอเข้าไปดูหน่อย 6-7 คนครับพี่น้อง เดินเข้าไปดูปรากฏว่าอิ่มไปถึงแล้ว เห็นไหมครับวันนั้น
ก็เห็นเนาะก็เข้าไปถึงก็ ต้นสะเดาปะ
ต้นสะเดา
ต้นสะเดาหน้าบ้าน
ต้นสะเดาก็เห็นเลยว่ามีผู้หญิงคนนึงเดินออกมาจากต้นสะเดาฟึบ
ครับ
แล้วเขาก็แบบ ยิ้มให้เราอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าพี่ชายเราอ่ะเขาจะไม่อยู่บ้านหลังนี้นะ
อือฮึ
เขาอยู่ได้ไหม <laughs> เราก็ถามแบบเนี้ย
<laughs>
เขาก็พยักหน้าเราก็เลยหันไปบอกพี่น้อยว่าบ้านนี้ดีนะมีนางไม้น่ารักดี
อ๋อไม่บอกตรงๆยังไม่บอกตรง
ใช่แต่ทีแรกไม่ได้พูดนะไม่ได้พูด
ครับ
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
ว่ามีอะไรเลยรอให้แบบมันซื้อเสร็จแล้วอะไรเงี้ยแล้วค่อยบอกมัน
ถ้าบอกตอนนั้นก็คงคนหนึ่งแหละที่บนคงอาจจะไม่แบบ
<laughs> ก็คงจะย้ายหลังไม่เอาหลังนี้แหละอะไรอย่างงี้แต่
ครับผม
อืม
น่ารักน่ารักแล้วไงอ่ะเจอพอได้ไปอยู่แล้วเป็นไงคะชีวิตดี
ชีวิตดีขึ้นครับก
ได้ข่าวว่าสาวๆรุมเร้า
็
อ๋อ
อุสาธุ
เดี๋ยวขอย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ด้วยได้ไหม
อุ้ย
<laughs>
ก็คือคำพูดของน้องอิ๋มบอกว่ามีนางไม้ <laughs> นางไม้พี่สาวคนสวยแล้วกันเนาะ
ครับ
อยู่ต้นสะเดาก็คือภาพคำพูดของน้องอิ๋มพูดบอกว่ามีนางไม้เนี่ย
อืม
มันจิต จำตลอดว่าจะไปไหนก็ต้องคล้ายๆเหมือนระแวงอย่างเงี้ย เขาจะอยู่ตรงนี้ไหมเนาะอะไรแบบในความรู้สึกนะ
อืม
มีอยู่วันนึง ก็ ห้องพักผมอยู่ชั้นสอง
ครับ
พอดีว่าหน้าคือ ชั้นสองผมเดินเข้ามาปุ๊บจะเจอห้องพักผมห้องพักผมนี่ก็คือว่าจะเต็มหน้ากำแพงเลย
อืม
แล้วผมก็นั่งเข้าหาพระ
อืม
ขวามือผมก็เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นพวกวางหนังสือมีถุงพลาสติกอะไรประมาณนี้นะ
ครับ
ผมนั่งสวดมนต์
อือฮึ
ไม่มีอะไรเลยนะเสียงไม่มีอะไรเลยสวดมนต์คล้ายๆเหมือนเสียงอ่ะมันจะดังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม
ก็สวดสวดสวดไปก็ไม่คิดว่ามันไม่มีอะไรอ่ะ
ครับ
พอแค่นั่งสมาธิแค่นั้นเลย พอนั่งปุ๊บ เสียงถุงพลาสติกอ่ะครอบแคบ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 
อืม
มีลมเหรอ
เป็นเสียงครอบแคบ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 
พัดลมเปิดไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ได้เปิด
มันไม่ได้อยู่ในทิศทางพัดลมเลย
อ๋อ
ครอบแคบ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 ตรงถุงพลาสติกอ่ะ
อืม
ตายกูเจอแล้วน้อยเอ้ยตายเจอในห้องพระแน่แม่สาวพี่สาวคนสวยหรือเปล่าเนาะตายตัวเวลาสวดมนต์ทำไมมาเวลาสมาธิมันเงียบมันได้ยินหมดเลย
อืม อืม
จิตไปอย่างนั้น มันลืมตาเลย
อืม
สงสัยมันสงสัยไง พอแงะไปแค่นั้นแหละพอจิตมันคิดว่าโอ้ตายกูเจออะไรหรือเปล่าวะพอแงะไปปุ๊บโอ้โห
คือ
จิ้งจก
นี่มันโดนหักมุกหลอกจับพวกนี้ไหม
จิ้งจก
ตีตายเลย
พอตะพานึกคิดว่าไอ้จิ้งจกตัวเนี้ย เอ๊ะมันแกล้งอะไรรู้เราอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเพราะเราก็กลัวเรื่องคำพูดของน้องอีว่านางแม่นางไม้ไง
เออเออ
อีกอย่างนึงคือเวลาสวดมนต์ไม่นี้ไงแต่เวลานั่งสมาธิเราได้ยินไง
อ่า
พอผ่านไปวันโกน
อืม
ตอนนี้นั่งอยู่ชั้นล่างนั่งดูทีวีเลย
อืมอืม
พอประตูผมเป็นประตูกระจกใสใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือทีวีผมนั่งมองอยู่ทีวีดูทีวีอย่างเงี้ย
อืม
ดูจะๆเนี่ย เฟบ
อืม
กลางคืนนะ เฟบหางตามันเห็นเว็บ โอ้โห เล่นเอาตอนดูทีวีได้เหรอเนี่ย
อืม
แม่นางไม้ด้วยอยู่ที่ไกลๆกับนางไม้ประตูเราอยู่ข้างๆอยู่ตรงสะเดาไง
อืมอืม
คนผ่านหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เว็บแงะอย่างนี้เลยนะ
อืม
โล่งไม่มีอะไรเลยนะ เราลุกยืนขึ้นมาเลย หน้าแปะตรงกระจก จิ้งจกตัวเดิมอะไรมันย้อนกลับมา
อีกแล้ว
จิ้งจกตัวเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันขาไปดิตอนนี้จิ้งจกตัวเดิมกูกลับมาอีกทีนึง
มันยังอยู่ไหมจิ้งจกบ้านพี่ไอตัวนั้น
หักมุก
จะไปตีให้ตายเลย
ยังอยู่ไหม เดี๋ยวจิ้วไปจัดการให้
จิ้งจกมันเยอะจริงๆ
จบแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วสะเดาบ้านพี่น้อยผมจะไปเด็ดมากินกับน้ำปลาหวานได้ไหม
อ๋อเด็ดได้ครับเด็ดครับกำลังออกยอดเลยครับ
เหรอฮะ
จริงเหรอ
โอ้โห จ้า
มันก็คือสะเดาน้ำปลาหวานนะเหรอ
ใช่ครับสะเดา
อุ๊ยอยากกินน่ะ
แล้วเขาไม่โกรธอะฮะแม่นางไม้
มียอด
ไม่โกรธ เขาก็แค่อยู่อาศัยแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้อนุญาตให้เราไม่ห้ามบริโภคอะไรอย่างงี้ไม่
อ๋อ
เขาไม่ได้ยึดติดอะไรขนาดนั้นแค่แบบว่าพี่น้อยทำความสะอาดห้องครัวให้มันสะอาดกว่านี้อย่าไปทำอะไรให้มันสกปรกแค่นั้นก็พอละ
อุ้ย
คือยังขาดแม่บ้านไง
ขาดแม่บ้านใช่ไหมพี่น้อย
เออขาดแม่บ้านไง
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว
ไม่ได้น้องอิ่มก็บอกแล้วว่าบ้านเราต้องสะอาดเนาะกลิ่น
อยากได้เจ้า เป็นคนช่วยหุงข้าว
อันนี้คือเขาใช่ไหม
อะไม่ได้
เขา
อ๋อโอเค
นี่พี่ร้องให้เขาพี่ร้องไม่ได้
อ๋อไม่รู้เคลียร์กันเอง
อืม
ยังไงเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวทำความสะอาดห้องครัวแล้วกัน
เออใช่
ครับ
อย่าลืมนะ
ครับผม
แล้วน้องจิววันนี้น้องจิวมีเรื่องอะไร
จากเพื่อนเหมือนเดิมครับ
จากเพื่อนเหมือนเล่าซีนะเล่าซี
รอบที่แล้วของแม่อันนี้
อ่า
อันนี้ของเพื่อน
ของเพื่อน
น่ารักมาก
เอาเป็นชื่อแบงค์แล้วกัน
นามสมมุติชื่อน้องแบงค์
น้องแบงค์
แบงค์คือ แบงค์เนี่ย มันพอมาเรียนจบแล้วตอนพอเรียนจบปวชด้วยกันแล้วเนี่ย มันก็ไม่รู้จะไปไหน มันก็เลยคิดว่าเฮ้ย กลับไปต่างจังหวัดดีกว่ากลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ดีกว่าสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาหางานในกรุงเทพทำตั้งชื่อเรื่องก่อนละกันชื่อเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า
อืม
ห้องน้ำห้องสุดท้าย
โอ้ยเลิศ
อืม
ชอบพี่ชอบ
ห้องน้ำห้องสุดท้าย
ห้องน้ำ
แบงค์เนี่ยมันก็บอกเฮ้ยกูกลับไปทำงานที่ต่างจังหวัดดีกว่า
อืม
เพราะว่าแถวบ้านมันมีปั๊มน้ำมัน
อืม
พอดีเลยปั๊มเนี้ยบ้านกูรู้จักโน่นนี่นั่นมันก็โอเคกลับไป
อืม
มันก็ไปสมัครงานเป็นปั๊มน้ำมันปั๊มหนึ่งแล้วกันที่ไม่ใหญ่มาก
อืม
กลางๆในนั้นก็จะมี
อืม
มินิมาร์ทประจำปั๊ม
อืม
อืม
มันก็ มาอยู่นี่สัก 4-5 เดือนแล้วอาจจะเป็นปีเราทำอยู่นี่ก็ได้เพราะว่าเราปั่นจักรยานจากบ้านมานี่ก็ใกล้ๆเนาะ
อืม อืม
ก็โอเคไปทำก็ไปสมัครโอเคผมจบการตลาดมาการขายมาก็น่าจะได้อย่างน้อยอยู่นี่สักปีก็มีเงินให้พ่อให้แม่ได้ ก็ไปสมัคร วันที่ไปสมัครเนี่ยก็ไปเจอคนที่เขาอยู่มาก่อน
อืม
ซึ่งอายุเขาก็ไล่เลี่ยกันแหละแต่ว่าเขาก็เรียกกันเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ให้มันชื่อ A แล้วกัน
อืมอืม
คนที่อยู่มาก่อนเนี่ยก็ไปถึงปั๊บไอ้คนชื่อ A ก็อ้าวสวัสดีครับสมัครเราใช่ไหมที่มาสมัครใหม่บอก ใช่ครับบอกโอเคเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า ทำอะไรบ้าง
อืม
หน้าที่ของเราที่อยู่ในปั๊มเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง ปั๊มเราก็ไม่มีอะไรถ้าอย่างหน้าเทศกาลรถจะเยอะหน่อย
อื
อืม
แต่ถ้าไม่ใช่หน้าเทศกาลก็จะมีรถบรรทุกชอบมาจอด
ม อืม
ก็ ไม่มีอะไรมากขายของเรื่อง เขาก็อธิบายไปเรื่องกดเครื่องคิดเงินแคชเชียร์ต้องเติมน้ำร้อนแหละก็อธิบายไป จนโอเคเราก็ทำแล้วเดี๋ยวทำให้ไปอาทิตย์หนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยว หลังจากที่คล่องแล้วเดี๋ยวกูค่อยมาบอกว่ามึงต้องทำอะไรอีก
อืม
โอเคก็ทำทำมันจนมันอยู่ด้วยกันพอมันอยู่ด้วยกันมันก็เกิดความสนิทกันเพราะมันอยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะพี่ ก็มีสลับกันหยุดบ้างอะไรบ้าง แต่เวลาหยุดเนี่ย มันจะต้องมีคนหนึ่งที่อยู่คนเดียวมันจะต้องมีวันหนึ่งอ่ะอาทิตย์
อืม
อืม
หนึ่งจะต้องมีไอเนี้ยต้องอยู่คนเดียววันหนึ่งภายในอาทิตย์หนึ่งก็
อืม
โอเคพอ ทำงานเริ่มคล่องแล้วในมินิมาร์ทกวาดทุกอะไรเรียบร้อย
อืม
อืม
อ่ะ อีกหน้าที่หนึ่งต่อไปของเราก็เราจะต้องดูแลห้องน้ำ
อืม
โซนห้องน้ำ เราจะต้องมีการเปิดปิดไฟนะเป็นเวลาเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด
อืม อืม
ซึ่งปั๊มเราเนี่ยจะไม่ได้เปิด24ชั่วโมง
อืม
แต่ปั๊มเราก็จะเปิดให้รถบรรทุกเนี่ยเข้ามานอนได้ก็คือจะไม่มีการเติมน้ำมันพี่
อืม อืม
ปั๊มน้ำมันก็จะปิดตั้งแต่4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ย มึงก็ต้องมาปิดไฟห้องนี้ห้องนี้เราเปิดแค่จุดนี้จุดนี้จุดนี้เราจะไม่เปิดให้สว่างหมดห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเหมือนกันหมด ผมลืมเล่าไปมันก็จะบอกว่าห้องน้ำชายเนี่ย ห้องด้านหลังอะก็คือมันจะเป็นห้องน้ำเข้าไปด้านหน้าก็จะมีห้องน้ำเรียงกันใช่ไหมพี่อ้อมไปข้างหลังมันจะมีโถฉี่ แต่ในห้องน้ำที่เวลาคนเข้าไปปลดทุกข์เนี่ยบอกว่าห้องสุดท้ายเนี่ย มันเป็นห้องเก็บของ ห้องนี้เราไม่ต้องปิดไฟเราเปิดไว้ตลอด มันให้บอกว่าเวลาเราไปเปิดใช้ของหรือว่าเราจะหยิบไม้กวาดจะหยิบไม้ถูเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องหาที่เปิดไฟ ก็เปิดทิ้งไว้ตลอดนะโอเค จนทำไปเรื่อยๆ 2-3 เดือน ก็ไม่มีอะไรก็ปกติมีรถบรรทุกเข้ามานอนวนเวียนตลอดแต่พอมาเจอช่วงโควิดมันเริ่มเงียบพี่ รถบรรทุกเริ่ม มาน้อย พอแล้วมีอยู่วันหนึ่งแถวนั้นมีงานวัดไอเอเนี่ยมันบอกไอ้แบงค์ว่าเฮ้ยแบงค์ คืนนี้กู ขอไปเที่ยวได้ป่าวะ บอกว่าแบงค์ก็ได้แต่มึงอย่าบอกใครนะนู่นนี่นั่นอะไรเดี๋ยวกูซื้อขนมมาฝากเดี๋ยวซื้อนู่นนั่นมาฝากอ่ะมันขอไปเที่ยวเฮ้ยกูเตือนอีกเรื่องนึงนะ ห้องน้ำเนี่ยเวลารถบรรทุกมาอย่าไปยุ่งกับเขาเพราะมันจะมีบางคนชอบเข้าไปเสพยา พยายามอย่าเข้าไปยุ่งถ้าปวดจริงๆดึกๆอ่ะถ้าปวดแค่เยี่ยวอ่ะหลังมินิมาร์ทแอบเยี่ยวได้เพราะมันเป็นป่าต่างจังหวัดอะเนาะแอบเยี่ยวได้ไม่จำเป็นไม่อยากให้เข้าห้องน้ำเพราะว่ามันชอบเข้ามาเสพยากันเยอะ ซึ่งเราเข้าไปบางทีเราเข้าไปจ้าเอ๋ตอนมันกำลังเสพยาเราจะเป็นอันตราย ได้ ก็ผ่านไป พอถึงช่วงดึกๆไอเอก็ยังไม่กลับแล้วมันไม่มีคนเฝ้ามินิมาร์ทอะ แล้วในนั้นก็เงียบมีแต่เด็กปั๊มบางคนที่นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ข้างนอกก็คือ เหมือนเขาน่าจะเฝ้าหัวปั๊มหัวอะไรเวลาหัวจ่ายที่แต่ว่าปั๊มปิดแล้วคือไม่ได้เติมแต่ก็จะมีเด็กนั่งเล่นโทรศัพท์สองสามคนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ปวดท้องหนักอ่ะ ต้องการที่จะเข้าห้องน้ำอ่ะไอเอก็ยังไม่มาซึ่งมันทิ้งไม่ได้มินิมาร์ทอ่ะ เพราะมันมีกล้องไงพี่มันก็ทนไม่ไหวทำไงได้เปิดประตูเลยเรียกเด็ก เฮ้ยวัยรุ่น มาเฝ้าให้พี่แป๊บนึงดิพี่ปวดท้องไม่ไหวแล้วก็อ้างไปพอดีว่า เอแม่ไม่สบายมันเลยต้องกลับไปดูเดี๋ยวมันกลับมาเฝ้า ให้เราก่อน อ่ะได้พี่แต่ถ้าใครมาซื้อก็บอกว่าคนขายไม่อยู่เราไม่ต้องขายเพราะมันกดไม่เป็นหรอก มันก็ไปเข้าห้องน้ำพี่ เข้าเลยมันเข้าไปถึงมันเข้าห้องแรกเลยเพราะมันปวดหนักพอเข้าไปเจอห้องมันก็เป็นห้องยาวใช่ไหมพี่ห้องน้ำปั๊มมันเข้าห้องแรกเลย มันก็นั่งถ่ายอยู่ มันได้ยินเสียงรถบรรทุกมาจอดข้างหน้าแล้ว เดินลงมานะ แล้วก็เหมือนทำอะไรธุระอะไรอยู่หน้าห้องน้ำอ่ะก้องแก้งก้องแก้งเหมือนถอดเข็มขัดหรืออะไรก็เดิน เข้าไปช้า แล้วก็ได้ยินเสียงเปิดประตูทีละห้อง ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งไล่มาเรื่อยเพื่อนจิวมันคิดแล้วว่า เป็นรถบรรทุกที่จะเข้ามาเสพยาหรือเปล่าวะ
อืมอืม
แล้วเข้ามาเช็คดูว่าในห้องน้ำมีคนหรือเปล่า
อืมอืม
อืม
มันส่งเสียงออกไปก่อนเลยมันแกล้งไอก่อนเลย
อืม
อืม
เสียงนั้นก็เงียบ เงียบไปสักพักประมาณ5 นาทีไล่มาเลยปึ้ง ปึ้ง ปึ้งจนมาหยุดอยู่หน้าห้องมันมันก็มอง
อืม
ก็มีเงาคนยืน มันก็ถ้ามุดเคาะมันก็จะบอกว่ามีคนอยู่ครับ
อืมอืม
ไม่เคาะพี่
อืม
มันต่อยประตูตุ้ม
อืม
ต่อยประตูเลยตุ้มเพื่อนจิวก็แบบ มีคนอยู่ครับโมโหไง
อืม
อืม
มีคนอยู่ครับ ห้องอื่นก็มีพี่ไปเข้าก่อนเลย
อืม
เงียบเดินกลับเข้าไป
อืม
ทำเหมือนเดิม ปึ้ง ปึ้ง
โอ้โห
ปึ้ง
ถ้าเป็นหนังนี่หลอนโคตรเลยเนี่ย
ปึ้ง มาหยุด ตุ้มต่อยอีก พี่มีคนเข้าครับพี่คิดในใจเมายาชัวร์ไอ
อ่า
อืม
คนเนี้ย
กำลังหลอน
ใช่ ไม่ไหวเว้ย มันก็แบบยังไม่สุดทางอ่ะพี่เข้าใจคนยังไม่สุดทางไหมมันก็นั่งแบบ
อืมอืม
โมโหก็โมโหอ่ะแต่เรายังไม่สุดอ่ะ
อืม อืม
มันยังไปไม่ถึงฝั่งฝันอ่ะเราก็ไม่ควรหยุดไง
<laughs> โอเค
เราก็โอเค ปล่อยมัน
อืม
ในเมื่อประตูเปิดไม่ได้มันก็ทำร้ายเราไม่ได้
อืมอืม
ทำอยู่เงี้ยพี่ จนสุดท้ายอ่ะ เดินเข้าไป ได้ยินเสียงเข้าห้องน้ำแล้ว แบบปิดเหมือนโมโหเหมือนคนโมโหปึ้งเหมือนคนไม่พอใจอ่ะ
อืม
ล็อกประตูฟึบแล้วก็เสียงแบบ
อืม
อย่างเงี้ยเพื่อนจิวก็แบบ ถ้าออกไปตอนนี้มีเรื่องแน่
อืม
ยังไงก็มีเรื่องเพราะว่าดูจากลักษณะแล้วรอจังหวะ ให้รู้ว่ามันทำธุระห้องน้ำเพราะว่าจังหวะถ้ามันทำธุระห้องน้ำยังไงมันไม่เจอเราแน่นอน
ออกมาไม่ทัน
ไม่ทันไอ้นี่ก็จะรีบวิ่งเข้าแบบ พอจังหวะได้ยินเสียงทำธุระมันก็อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยๆเปิดประตูออกไปแล้วแบบ ก็แบบ เดินพ้นออกประตูเลยนะแต่ด้วยความที่คนอ่ะ มันอยากรู้อ่ะ พอออกมา เอ้า ก็ไม่เห็นมีรถบรรทุกจอดนี่หว่า
อืม
อ่า
ก็ไม่เห็นมีรถบรรทุกจอดนี่หว่า แล้วที่เราได้ยินเสียงเวลารถบรรทุกมันจอดมันจะมีเสียงเขาเรียก
เออเออใช่
ปล่อยลม
ว่าแต่ลมปล่อย
ปล่อยลม
อืม
แต่ก็ได้ยินเสียงรถนะคือ
เบรกลม
เบรกลม
เหมือนคนมานอนอ่ะพี่ เฮ้ย ไม่มีรถนี่หว่าเอาละอยากรู้แล้ว
อืม
เริ่มรู้แล้วว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วเริ่มเป็นเรื่องน่ากลัวแล้ว ค่อยๆถอยเข้าไปแล้วก็มองห้องน้ำ
อืม
เดินมันก็เดินเช็คทีละห้อง พี่เชื่อไหมประตูห้องน้ำเปิดหมดทุกห้องเลยยกเว้นห้องสุดท้ายที่ปิดอยู่
อืม
ที่มันบอกเป็นห้องเก็บของ
อืม
เฮ้ยหรือห้องสุดท้ายมันจะเข้ามันก็บอกเป็นห้องเก็บของนี่หว่ามันก็ยังสงสัยจนมันเดินเข้าไปดูใกล้ๆเอ้ย
อืม
มันล็อกจากข้างนอกนี่หว่า
อืม
อืม
คือมันล็อกแม่กุญแจเลย
เราไม่กุญแจ
อืมอืม
เอาแล้ว
เจอแล้ว
มันก็ เอ้ยช่างมันเถอะ
อืม
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะคือรู้แล้วว่าตัวเองเริ่มอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่โอเคละ
อืม
ก็กลับเข้ามาพร้อมเอมาพอดี ก็ยังไม่เล่าให้เอฟัง
อืมอืมอืม
ยังไม่เล่าให้เอฟัง จนวันที่สอง
วันที่สอง
เหมือนเดิมพี่คราวนี้ ก็ กินข้าวเสร็จเนาะแต่คราวนี้เออยู่ด้วย ก็จะเข้าห้องน้ำ จะเล่าเอฟังเลยว่ากลัวว่าพอไปบอกเอแล้วจะกลัวเพื่อน
เอจะกลัว
ไม่กลัวเพื่อนจะล้อ
อ
นอ
ว่า
ืม
ด้วยความที่ตัวเองปวดท้องอ่ะ
อืมอืมอืม
แบบเฮ้ยมึงกลัวผีเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมึงคิดไปเองอ่ะ
คิดไปเองเพื่อนชอบพูดคำนี้คิดไปเอง
กลัวเพื่อนจะล้อคือ
อืม
กูไปเองก็ได้ไม่เป็นหรอกมันยังไม่ดึกเท่าไหร่ก็ไป เหมือนเดิม ได้ยินเสียงรถจอด มันก็คิดในใจนะว่าขอให้ไม่ใช่คันเมื่อคืน
อืม
ขอให้ไม่ใช่คันเดิมเพราะว่ามันยังไม่ดึกขอเถอะวะ
อืม
แต่คราวนี้มันไม่ได้เข้าห้องที่ห้องแรกนะมันเข้าห้องที่สอง
อืม
ขอให้ไม่ใช่คันเดิมเถอะวะ มาเหมือนเดิมแต่คราวนี้ไม่ได้เปิดประตูมาถึงมาหยุดหน้าห้องมันเลย
อืม
มันก็มองพี่
มีเงา
มันมองเห็นพื้นข้างนอกปะมองเห็นรองเท้าปะ
ก็คือเห็นคราวนี้มองเห็นว่ายืนหน้าห้องอยู่เงี้ย
เชี่ย
แล้วหันหน้ามาหามันอะ คือถ้าเป็นคนปกติห้องอื่นก็เปิดเยอะแยะทำไมไม่เข้าวะแล้วมึงจะมาทำ
เออ
เออเออ
อะไรห้องนี้แล้วยืนเฉยๆยืนเฉยๆโดยที่ไม่เคาะ
อืม
แต่ไม่ได้ยินเสียงเหมือนแบบเอามือลูบประตูเบา
แปลกแปลก
ไม่ได้ดังแบบมันดังแบบ
อืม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 ื
เหม อนฝ่ามือคนลูบเงี้ย
เออเออเออรูปประตูพลาสติก
อ่า
ลูบประตูเงี้ย
อ่า
มันก็เลยเฮ้ยไม่ใช่แล้วมันคิดเลยว่าผีแน่นอนเพราะ
อืม
อืม
ว่าถ้าเป็นเหมือนเดิมแต่ว่า วันนี้มันเห็นเท้าไงพี่แต่เมื่อวานที่มันเจอมันไม่เห็นเท้ามันเห็นแค่เงาไง
อืม อืมอืม
อืม
พอคราวเนี้ย มันก็ เอาไงวะ ตะโกนถามก่อนเลย ใครครับพี่มีคนอยู่นะพี่ ผมมีอาวุธนะมันตะโกนมันกลัวไงตะโกนไปก่อนถ้าเป็นคนไงผมมีอาวุธนะพี่
อืม
ไปเข้าห้องอื่นได้พี่ไปเข้าห้องอื่นเลยอย่ามายุ่งกับผม ก็ไม่ไป จนมันแบบ จังหวะที่แบบมัน เฮ้ยเสร็จเลยแล้วกัน
อืมอืม
คือแบบถีบประตูออกไปเลยให้ถ้าสมมติมันยังอยู่อ่ะพอกำลังเนี่ยพอมันแงะขึ้นไปอ่ะพี่มันเห็นหัวคนครึ่งอ่ะอยู่เหนือประตูอ่ะอยู่หน้าห้องมันอ่ะ
อืม อืม สูงนะเนี่ย
ใช่มันเห็นพอมันเห็นปั๊บมันไม่สนใจเลยพอมันถีบประตูปั๊บก็ไม่เจอใครมันวิ่งออกมาเลยมาถาม
อืม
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 เอ เฮ้ยเอ กูอ่ะเจออย่างนี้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 เล่าให้ฟังเลย
อืม
อืม
กูพูดเรื่องจริงนะ
อืม
กูไม่ได้โกหกด้วย
อืม
กูพูดเรื่องจริงก็เล่าเอบอกมึงใจเย็นใจเย็นมึงใจเย็นๆในแบงค์มึงค่อยๆเล่า
อืม
อืม
ก็เล่ามึงเจอที่ไหนเจอตรงนี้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 
อืม
อืม
แล้ว มึงได้ทำอะไรกับห้องนั้นไหมบอก
อืม
กูไม่ได้ทำเลยนะวันที่กูปิดไฟกูก็ปิดปกติ
อืม
มึงปิดตรงไหนบ้างปิดตรงนี้ตรงนี้มันไปปิดห้องน้ำห้องสุดท้ายด้วย
อ๋อ
ด้วยความที่คนมันลืมไงพี่มันก็เดินปิดไปเรื่อย
อืมอืม
อืม
แต่มันก็จะเหลือแค่
อืม ห้องเก็บของ
ไฟใช่จริงๆมันต้องเหลือไฟห้องเก็บของแต่มันไปปิด
อืม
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 มันก็เลยเล่าให้ฟังว่าไอ้ห้องสุดท้ายอ่ะ
อืม
อันนี้คือเล่าให้ฟังนะแต่มึงอย่ากลัวนะแล้วมึงไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังคือห้องสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่ห้องเก็บของหรอก แต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะรถบรรทุกมันชอบมาเสพยากันแล้วมันแทงกันตาย
อื
อืม
เขาก็เลยปิดตายห้องนี้
ม
ไม่ให้ใครอ่ะ
อืมอืมอืม
เข้าอีก
อืมอืม
เพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะเจอแต่ว่าเอมันก็ไม่เคยเจอแต่คนส่วนใหญ่มาก็เจอ
อืม อืม
ก็จะมีพวกรถบรรทุกด้วยกันเนี่ยแหละที่ชอบเจอบางทีเข้าไปก็แบบจะเข้ามาเสพยาแล้วก็เหมือนเอ้ย มาสามแต่มีคนเสพอยู่สี่คนอ่ะห้องสุดท้ายเพราะว่าส่วนใหญ่เข้ามามันก็ต้องเข้าไปเสพห้องสุดท้ายไง
อืมอืม
อ๋อ
เอ้ย
ใช่ใช่
อืมอืม
กูมาสามแล้วทำไมในห้องมีสี่วะ
โอ้โห
อืม
แล้วแบบ
มันจะออกกันยังไงวะน่ะ
คือพี่เข้าใจไหมต่างคนต่างมามันไม่รู้จักกันอยู่แล้วไง
อืม
เฮ้ยพี่มีเป้ามีเป้าอะไรอย่างเงี้ยที่มันเล่าให้ฟัง
อืม
อืม
อะนะเฮ้ยมีเป้าไปแจมกันนู่นนี่นั่นมันเข้าไปมันก็ไม่ได้รู้อยู่แล้วว่า เอ้าเฮ้ยคนนี้ไม่มีนี่หว่าตอนแรกมันก็เ
อืม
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 อ้าทำไมเข้ามามีสี่คนวะ
อืม
เข้าใจไหมพี่คือเข้าสามไม่มีสี่แล้วใครคือ
อืม
ตามมาตอนไหน
เพิ่งมาแล้วใครเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยตัดสินใจ
ก็เลยแบบสี่สี่กับสี่วะ
<laughs> เอาสี่ก็อ่ะแบ่งๆกันแล้วกัน
อืม
เออเออเออ
<laughs> ก็เลยปิดตายไปเลยห้องนี้ แต่ทุกวันนี้ปั๊มนี้ก็ยังอยู่นะแต่แบงค์มันก็อยู่ได้มันก็
อืม
มันมีมินิมาร์ทด้วย
จิวก็ถามว่าแล้วมึงออกอะไรบ้างไม่ออก แต่ก็ใช้วิธีการโดยที่ไม่เข้าห้องน้ำกลางคืน
อืม
อืม
แค่นั้นเองเราก็
ต้องใช้ความอดทนมาก
ไม่ต้อง
ก็ต่างคนต่างอยู่ไป
ใช่ต่างคนต่างอยู่ไปเวลาเข้าห้องน้ำแล้วเขาแค่โถเยี่ยวเวลาเราปวดเยี่ยวจริงก็เข้าห้องหลัง
อืม อืม
อืม
อืม
มันก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวพี่แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกนะ
นี่น่ากลัวนะจิวอันนี้เรียกน่ากลัวลูก
มัน
ถ้าเราโดนแบบว่าไล่เปิดเปิดเปิดเงี้ย
เออ
เป็นเราเราก็ไม่เข้าต่อแล้วหายปวดเลย
อืม หลอนมากถ้าเป็นในหนังนี่หลอนมากอะเห็นภาพนะ
เออ
โอ้โห
คือเอาไปทำหนังผีได้เลยอ่ะ
โอ้โห
ใช่
เปิดแล้วแบบทุบประตูมึงต่อยประตูทำไม
ถ้า ถ้าสมมติพี่ไปหรือว่าท่านผู้ชมไปอ่ะผมใบ้ง่ายเลยทุกวันนี้ห้องนี้ก็ยังปิดอยู่
โอ้
โอ้ my god
ทุกวันนี้ห้องนี้ก็ยังปิดเพราะว่ามันเป็นบ้านของเพื่อน
อ๋อ
แล้วบังเอิญจิวก็ไปเจอมันตอนแบบว่าไปเจอแบบเอ้ยเลี้ยงรุ่นเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อือหือ
อืม
ถามมันเอ้ยพอมันเล่ามันเล่าให้ฟังจิวนานจิวก็ยังถามว่ายังอยู่ว่าอยู่ดิไปดูเปล่ามันก็ยังชวนเนี่ย
อืมอืม ไม่ไม่
อืม
ไปดูเปล่ามัน
ไม่ไป
<laughs> ไม่ดู
ก็ยังชวนจิวอะไรอย่างเงี้ยจิวก็ถามว่าเฮ้ยยังอยู่ไหมบอกยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เพื่อนแต่ว่าตอนนี้เขาก็มีการเอาของเขาไปไหว้ข้างในแล้ว
อ๋อโอ
โอ้โหไว้ข้าง้ในด้วยโอ้โห
แต่ว่า
ย
หนักกว่าเดิม
ใช่เพราะว่าจะบอกว่าไอคนชื่อเอนามสมมติก็ยังทำงานอยู่ที่เดิม
นั่นดิ อ๋
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่ได้กลัวมันไอคนชื่อเอแหละเป็นคนเอาเข้าไปไหว้
อ
โอ
อ๋อ
ซึ่งจิว้คิดว่าเขาน่าจะมีส่วนได้ส่วนเสียกัน
ผมรู้แล้วเขาไหว้ด้วยอะไรผมรู้แล้ว
<laughs> ไม่เขาก็เอาของไปไหว้ธรรมดาพี่น้อยพวก
อ๋อ
ของกิน
เออของกินขนมข้าวกับข้าวอย่างเงี้ย
ของกินใช่ ซึ่ง เขาก็บอกว่าพี่คนนี้ที่เขาอยู่เขาก็ไม่ได้อยู่แบบ เขาไม่ใช่ผีร้ายอ่ะ
อืมก็อยู่ด้วยกัน
ใช่แต่ว่าก็อย่ามายุ่งกับ
ก็ดีนะมีเขาอยู่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปเสพยาแล้ว
เขา ใช่ห้องน่าจะมีอยู่ประมาณ5-6 ห้อง
อือหือ
แปดนั่นแหละ7-8 ห้องพี่ลองดูดูจิวก็ไม่เคยไปนะแต่มันบอกว่าทุกวันนี้ห้องนี้ก็ยังปิดอยู่
อืม
ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องต่อไปนะเราจะให้พี่น้อยเล่าให้ฟังนะคะ
ย้อนไปนะครับเมื่อพศ 2551 นะครับก็อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเอ้ย ทาง
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชทางใต้พอดีว่างานโครงสร้างของเราคืออยู่ในขั้นตอนที่มุงหลังคา
อืม อืม
ช่วงนั้นก็คือว่า ไปปูหลังคากัน
ได้ยินเสียง
อืม
ป๊อกแรงๆเลยอะ
โห
ต่อเล่าต่อเล่าต่อ
ไอ้เอาอีกแล้วอ่ะ
ขนลุกถึงขาเลย
เล่าต่อแล้ว
มานี่เลยอะ เมื่อหัวแล้วเนี่ย
กางเกงรัดขนไม่น่าลุกได้เนาะ
คือเด็กวัยรุ่นเนี่ยจะมีอยู่4คนอายุ16 17อยู่16 17อยู่แล้วก็มีคนโตอยู่กำลังปูหลังคาอยู่
ครับ
ผมอยู่ในเหตุการณ์เลยนะ
อืม
ผมก็ดูความเรียบร้อยในโครงสร้าง พอดีว่าคนเด็กวัยรุ่นมาชอบเล่นกัน
มันเล่น
หลังคามันปูแล้วมันสามารถวิ่งได้แล้วมันเว้นช่องนึงแล้วก็หลังคาปูไว้
อืม อืม
ไอ้ปูที่ช่องนึงก็คือว่าจะปูเขาเรียกแอมโพไลท์คือว่าคล้ายๆว่าเป็นหลังคาใส
ใสๆอ่า
จะเว้นไว้ แล้วเด็กมันหยอกกันไงอายุ16 17อ่ะ
เล่นไปทำงานไป
แล้วมันพลาด เชื่อไหมว่าผมหันหลังจากเหตุการณ์ตรงนั้นหันหลังไป10 เมตรเองขาผมสะเทือนเลย
10 เมตรนี่คือความสะเทือนของน้องที่ตกลงมา
หัว ผมหันหลังจากหัวที่น้องเขาตกมาอยู่10 เมตรผมหันหลังผมจะเดินกลับไปออฟฟิศ
พี่น้อยอยู่ข้างล่าง
เออ
ใช่ผมอยู่ข้างล่าง
น้องอยู่บนหลังคา
น้องอยู่บนหลังคาแล้วน้องก็จะตกลงมา
ตกดัง
ดังบล็อกอย่างที่เสียงน้องวิน้องอิ่มพูดเมื่อกี้เนี่ย
ที่น้อง น้องอิ่มได้ยิน
นี่ยังไม่ได้เล่าเลยพี่อิ่มได้ยินก่อนแล้วอะ
ใช่ ใช่
ดังบล็อก
ขาสะเทือนกลิ่นคาวแล้วเตะจมูกเลยอะ
อีกแล้ว
สมองอะ
อือหือ
เตะจมูกเลยอะ คือ หามไปรู้เลยว่าตายคาที่อะเพราะมันเป็นรูโบเลยอะ
อืม อืม
เพราะยิ่งเขย่าไปสมองก็ไหลดอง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 ไปอะ
ไม่ไปกินแล้วนะ
เรื่องนี้นะ
เออ
คือคล้ายๆว่าคนในไซต์จะรู้จะไม่บอกกันจะไม่อะไรทั้งสิ้น
เออ ก็คือเก็บกวาดเรียบร้อย
คือเก็บกวาดเร็วมาก แล้วพอสักพักนึงผ่านไปแค่ข้ามวันดีกว่าแค่ข้ามวันรปภไปตรวจสอบไปตรวจแล้วนะ
อืม
คือมันโล่งนะ
อืม
แต่ไปตรวจตรงที่เกิดเหตุเมื่อไหร่อ่ะ พอรปภหันหลังปุ๊บอะ เสียงจะมีคนเหมือนเสียงอะไรกระแทกลงจากพื้นอะปักเลย
อืม มันไม่ใช่เวลาเดิมด้วยใช่ไหม
อย่างนั้นเลย
อ
นี่จากรปภเล่านะ
ืม
อันนี้คือมันจะคล้องจอที่สิ่งที่พี่พูดเมื่อกี้นี้แต่รปภเขาเจอได้เสียงนี้
ว่า
ในตำแหน่งที่ว่าคนตาย
อ๋อ
ก็มาเล่ากันในไซต์กันก็กลัวกัน เรื่องนี้ก็ผ่านไปจนห้างเปิดเรียบร้อยแล้วแต่เนี้ยห้างเปิดปุ๊บพนักงานใหม่ๆใหม่ๆใหม่ๆเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ อืม
มันเป็นเวลาจริงๆมันเป็นเวลาที่เขาก็ตายตรงนั้นนะ
อืม
เหรอ
ทุกคนได้ยินเสียงระแวกนั้นเลยในเวลาช่วงประมาณสัก
เดิมๆซ้ำๆเนี่ยเหรอ
ใกล้ๆประมาณเกือบบ่ายๆอ่ะ
อ๋อ
ตก ได้ยินเสียงตุ๊บ
นี่กลางวันแสกๆเลยนะ
กลางวันแสกๆเลยตุ๊บ ของในชั้นไอ้เชลอ่ะ
เออ
ก็สั่นด้วยนะ
โห
เสียงมันยังก้องในหัวอะ
ใช่
โห
อืม
ทั้งหัวทั้งขาสะเทือน
ได้ยินเสียงเลยเหรอ
อืม มันรู้ว่ามันเป็นเสียงกะโหลกเลยอะพี่ที่มันกระแทกกับพื้นแบบป๊อก
อือหือ อือหือ
มันเป็นอย่างเงี้ย ป๊อกกลมๆในปากเนี่ยป๊อก
อือหือ
มันเป็นป๊อกที่แบบตายอะป๊อกนี้คือตายอะ
อืม
มันคล้ายๆเหมือนมะพร้าวโดนเหยียบอะ
อืม
อือหือ
เออ มะพร้าวมันยัง
ลูก กรอบกรอบ
เออ
อือหือ
กรอบ มันดัง
อืม
แต่ก็มันก็ทำให้บุคคลที่ว่า ไม่อยู่ในเหตุการณ์อย่างเช่นพนักงานใหม่ก็อยู่ได้เขาก็เห็นก็ได้ยินเสียงนะ
อืม
ได้ยินเสียง ทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้ตามข่าวเรื่องนี้มานะ
แน่ อืม
อืมก็ตั้งแต่ปี51อะเนาะ
แต่เขา ปี 51
อืม 51 2 2
ตั้งแต่เด็กคนนี้เสียชีวิตนะ
อืม
อ่า
ยังมีมาเสียชีวิตต่ออีก
จริงเหรอ
ตอนนี้คืออยู่หน้าโครงการก่อสร้าง
อ่า
มันเป็นได้ไหมว่าเจ้าที่แรงเหรอที่เขาเอาชีวิต
ปัญหาคือว่าวันนั้นน่ะคนงานน่ะโหนรถอ่ะ
คน
อืม
โหนรถคือเป็นไซต์ก่อสร้างจะเลี้ยวซ้ายไง
อืม
เออ
ทางรถนี่มันเมนรถบรรทุกรถวิ่งกันโอ้โห
อืมอืม
อืม
วิววิววิวรถพ่วงรถเทรลเลอร์ไง
อืม
อืม
แล้วช่วงนั้นน่ะมันเลิกคนงานทำโออ่ะแล้วคนงานอยู่หลังรถกระบะแล้วมีการโหนอ่ะ
อืมอืมอืมเหมือนเรานั่งรถสองแถว
อืม
ใช
อ่ะอื่ม
ล้นนั่งจนล้น
โอ้โหมันคือไฟก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยคนก็ขาเขินก็บังไฟสีแดงไง
อืม อืม
อืม
บังไฟ
รถพ่วงเสยตูดเลย ตาย3 ศพอีกคนนึงคอหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
คอหาไม่เจอแต่ตาย3แต่บาดเจ็บกันเยอะนะแต่ล่าสุดก็ได้ยินข่าว
อืม
ตอนที่คือจากเด็กคนนี้ตายแล้วก็ตายเรื่อยๆเลย
อือหือ แรงนะเนี่ย
ทุกวันนี้ยังหาหัวไม่เจอนะ
อืม จริงเหรอ
ใช่ยังหาหัวไม่เจอเลย
บ้ามันจะไปไหนวะหัว
เป็นไปได้ว่าตกข้างคูน้ำครับ
มันแปลกมากเลย ข้างคูน้ำเองแล้วคูน้ำอยู่ใกล้ๆนี่เองกับถนนเนี่ยแค่เดินไปก็เห็นแล้วหัวเบ้อเร่อเบ้อร่าใช่ไหมแต่หาไม่เจอจริงๆแล้วน้ำก็ไม่เยอะด้วยน้ำอยู่แค่นี้เอง
อ่า มีคูน้ำ เออ
หน่วยกู้ภัยไปได้ต้อไล่ทงไล่ท่อก็ไม่เจอหัว
โอ้โหแล้วถ้าเกิดตายซ้ำๆเนี่ยมันสามารถที่จะตาย เขาแสดงให้เห็นเนี่ยมันจะตายแบบเวลาเดิมๆได้ไหมครับ
ใช่มันจะเป็นเวลาที่เขาเสียชีวิต เวลาเดิม
เวลาเดิม
แล้วเขา
อย่างเช่นถ้าคนฆ่าตัวตายอะค่ะก็จะมาผูกคอเวลาเดิมต่อให้ไม่มีตึกไม่มีอะไรแล้วก็จะกลับไปผูกที่เดิม
อืม อืม
ถ้าเราสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรขึ้นมาทับที่เดิมอะค่ะเหมือนสมมุติว่าเคยผูกคอตายที่บ้านชั้นเดียวใช่ไหม
อืม อืม
แล้วเราไปสร้างบ้าน3ชั้นอยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะมาทำที่ชั้นหนึ่งเหมือนเดิม
อืม อืม
จนกว่าเขาจะทำจนกว่าเขาจะหมดอายุขัยอะแล้วเขาถึงจะหายไป ตอนนี้นะคะบรรยากาศมันหนาวมากเลยทุกคนมันหนาวแบบหนาวเหมือนอยู่เหมือนอยู่เหนือเหมือนอยู่ดอยอะ
ครับ มันไม่หนาวอย่างเดียวน้องอิ๋ม
มันไม่ใช่แค่หนาวอย่างเดียว
มันหนาวแล้วมันก็มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วคือวันนี้มันเป็นวันโกนนะคะวันที่เราถ่ายทำน้องอิ่มคิดว่าน้องอิ่มไม่ไหวแล้วเรารีบกลับบ้านดีกว่าวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ
อือหือ
ครับ
ที่มาเล่าเรื่องเล่า
ยินดีครับ
ครับพี่ผมครับ
สนุกๆในวันนี้นะวันนี้ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมติดตามนะคะเรื่องเล่าแคมป์ไฟค่ะในช่องอุ๋มอิ๋มไดอารี่นะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบา
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ยสวัสดีค่
ับสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
พี่
ได้ยินใช่ไหม
ใช่
พี่ก็ได้ยินเหมือนกัน
เหรอ
ที่จิวหันตรงนู้น
ใช่ใช่เสียงผู้ชายคุยกัน
เป็นเสียงเหมือนใครสวดอะไร
อืม
ยังไงไง
ใช่ใช่
ยังไงเสียงแบบนี้ใช่ไหม
แต่ก็
อ๋อเหรอ
แต่ก็แบบ
พี่ไม่ได้ยินเหรอ
กูก็ไม่ห้ากล้าหันกลับไป
จิวอะจิวได้ยินแบบประมาณทำนองแบบยังไงพี่อิ่มหันปั๊บแล้วจิวได้ยินว่ามาจากทางกำแพงอะโรงเรียนจ
อืม อืมใช่ พี่ก็ได้ยินมาจากกำแพงโรงเรียน
ิวเข้าใจว่า เฮ้ยในวัดสวดอะไรหรือว่าโรงเรียนเปิดบท
อืม
เออพี่ก็เลยไม่กล้าหันไปพี่ก็เลยมองจิวกับมองพี่เจกูถ้ากูหันไปกูกลัวเลยอ่ะ
สวดอะไรหรือเปล่า แต่จิวพยายามคิดว่าเป็นเสียงกบหรือเปล่าแล้วพร้อมกันอะ
อืม เหมือนแบบประมาณสามคนอ่ะ
ใช่
เหรอ
พี่ไม่ได้ยินจริงเหรอ
อืม
ไม่ได้ยิน
เสียงดังลั่นเลยนะ
เขาคงมาฟังเราอะ
อืม
อ๋อเหรอ
นานอยู่นะนานอยู่จิวอะคิดว่าเสียงจิวพยายามคิดว่าเสียงกบแต่จิวรู้แล้วพอพี่อิ่มหันไปมองจิวได้ยินพี่อิ่มดึงมือพี่น้อยมาจับยังมีเสียงอยู่เลย
อืม
อืม
แล้วเสียงเป็นทำนองเลย
ก็ที่แรกพี่ก็คิดว่าเสียงกบแต่พี่ว่าหันพอพี่เห็นหางตาคือพี่เห็นผู้ชายสามคนยืนรวมกันแล้วก็แบบเหมือนแบบ
อันนี้ถ่ายต่อตลอดเวลาเลยเหรอ
เป็นเสียงประสานเลยนะ
เออมันมาอย่างนี้เว้ยจิวมันมา
ฮะ
แต่
จากกำแพงอ่ะแล้วเดินไปทางนั้นแทน
อ๋อที่เราตกใจเมื่อกี้เหรอ
อ๋อ
อืมเพราะที่
จะเสียงดังมากเลยนะ
คือ
พี่จับเขาอ่ะเพราะว่าเขาอ้อมไปข้างหลัง
มีใครได้ยินปะ ได้ยินใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ใช่ นึกว่าเสียงกบแต่เป็นทำนองเลยนะ
มันได้ยินคนเดียวเลยวะเนี่ย
อืม
ไอเรามองก็เหมือนว่ามีคนเลยใบไม้เหมือนคนมากเลยก้มไปก้มมา
เขาเป็นคนแถวนี้อะฮะแถวนี้เลยปะ
ได้ยินปะ ได้ยินปะเสียงฮู้พี่ได้ยินไปเถอะ